สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ allmagicaloflove นะคะกับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อนิ่งๆแบบนี้ก็คิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ มีคนขอมาหลายคนเลยนะคะ นิ่งไปนะอะไรประมาณนี้ดูไม่ออกนะคะดูไม่ออกบอกไม่ถูกเนาะว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่นะคะแล้วก็เลือกมาหนึ่งกองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมนะคะรับไปแต่สิ่งดีๆมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่1นะคะกับหัวข้อนิ่งๆแบบนี้ก็คิดอะไรกับคุณอยู่ นะ มาทายใจเขาหน่อยสิ ว่าตอนนี้คิดยังไงกับคุณอยู่ มาดูพลังงานคุณก่อน3ใบวันนี้ The Sun 7ไม้ แล้วก็ Hermit นะคะพลังงานของคุณนะคะไม่รู้จะไปไหน จะได้ไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นที่ที่สวยงามอยู่นะคะเป็นที่ที่ทำให้รู้สึกเบิกบานใจ พลังงานของคุณช่วงนี้คุณก็อารมณ์ดีอยู่นี่ค่ะก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ว้าวุ่นนะไม่ได้กระวนกระวายใจอะไรนะเหมือนคุณจะแบบ เหมือนปรงได้อะลักษณะแบบ เป็นคนที่ตอนนี้นะคะเหมือนคุณตื่นรู้แล้วถ้าก่อนหน้านั้นคุณมีปัญหาอะไรแต่เหมือนตอนนี้คุณจะแก้มันได้แล้วแหละเหมือนหาลู่ทางหาทางออกได้แล้วนะเหมือนเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วเลยทีเดียวนะคะคุณเป็นคนสดใสร่าเริงนะบางคนอาจจะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงนะคะก็ได้เนาะหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นคนที่แบบสังคมค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะรู้จักคนเยอะนะชีวิตของคุณ มันผูกติดกับการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้าไม่รู้จะไปไหนสักที่หนึ่งนะคะบางคนอาจจะเรื่องงานก็ได้บางคนก็อาจจะอยากไปเที่ยวก็ได้นะคะหรือไม่อย่างนั้นบางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตไม่อะไรอย่างใดก็อย่างหนึ่งงานเงินความรักครอบครัวก็ได้นะคะถ้าครอบครัวเนี่ยหมายถึงคุณอาจจะได้มีแบบ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคนที่รอแบบน้องน้อยมาเกิดนะคะก็มีโอกาสที่เขาจะมานะคะมาแบบฟลุกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะมาก็มานะคะประมาณนั้นเนาะหรือไม่อย่างนั้นบางคนก็อาจจะแบบลักษณะแบบจะเอาอะไรแบบมาเลี้ยง น้องหมาน้องแมวอะไรเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะฟ้าเปิดแล้วคิดจะทำอะไรทำได้เลยอะไรที่มันเป็นไปได้มันจะเป็นไปได้นะคะกองนี้คุณเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆเลยเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนขยันเป็นคนอดทนนะคะเป็นคนที่ชอบลงมือทำเองโดยเฉพาะเรื่องงานเพราะว่าใช้คนอื่นมันไม่ได้ดังใจเพราะคุณเก่งไง ก็อาจจะลักษณะแบบหาคนที่เก่งกว่าคุณน่ะไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ได้เป็นแค่ลูกมือเล็กๆน้อยๆนะคะหลักๆคุณต้องเป็นคนลงมือเองอะไรประมาณนั้นนะคะ เก่งค่ะขยันกองนี้นะคะฉลาดอดทนนะคะมีมานะมีความมุมานะอดทนนะคะมีความขยันหมั่นเพียรเนาะไม่ต้องห่วงชีวิตของคุณอนาคตนะคะคุณจะมองเห็นถึงความสงบสุขนะคุณจะมองถึงแบบอยากหาความสงบให้กับชีวิตซะมากกว่านะไม่ได้ดิ้นรนหรืออะไรเพราะว่าเหมือนจะหาไปเยอะแล้วเพราะคุณเป็นคนที่แบบหาลู่ทางหาช่องทางเก่งเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่แบบ ทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้อะอยู่ด้วยตัวเองก็ได้อะไรประมาณนี้จะกลายเป็นคนที่แบบอนาคตเนาะคุณก็จะเป็นคนที่แบบรักสงบเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใครแล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวชีวิตนี้ไม่เจ็บไม่จนนะกองนี้สุขภาพดีมากถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็เป็นแป๊บเดียวเองนะไม่ได้หนักหนาสาหัสมากๆนะคะเป็นนิดเดียวแล้วก็หายอย่างเงี้ยบางทีเช้ารู้สึกไม่ค่อยสบายเอ้า บ่ายๆมาหรือเย็นๆหายละโอ้มันหายไปเองอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ประมาณนั้นนะคะ มาดูกันนิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ คนคนนั้นเขาเป็นใคร8เหรียญ คิงถือถ้วยอ่ะมันหล่นมาละ7เหรียญ แล้วก็4ถ้วย ว่าจะโกงให้สักหน่อยนะ ไม่ได้โกงเลยนี่ แล้วก็อัศวินถือเหรียญโอ้เหรียญมาเยอะมากเลยนะคะ คนนี้เหรอฮะคนนี้เขาเป็นคนสเปคสูงจังเลยเป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากนะคะสเปคสูงสูงสูงปรี๊ดเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งคนคนนี้เขาเคยบาดเจ็บสาหัสเรื่องความรักมาก่อน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องความรักนะเคยเจออะไรที่มันเป็น toxic มาก่อนอะไรที่มันทำให้เขาบาดเจ็บบอบช้ำทุกวันนี้ยังไม่ลืมเลยค่ะมันก็เลยทำให้เขาแบบคัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาอะค่อนข้างที่จะสูงสเปคค่อนข้างที่สูงเหมือนเขาสร้างกำแพงไว้สูงมากๆอะเพราะมันเคยสาหัสมาก่อนกับเรื่องความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคนคนนี้เป็นคนขยันเป็นคนสู้เป็นคนลุยนะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ทำงานได้แบบเก่งมากๆเลยใครก็ลอกเลียนแบบเขาไม่ได้เลยทีเดียวนะกองนี้เนาะ เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมนะอาจจะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานกับคนหมู่มากหรืออาจจะทำงานที่ไหนที่มันวุ่นๆวายๆที่มันแบบเสียงดังก็ได้นะประมาณนั้นนะคะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ใจดีนะคะเป็นคนใจดีเป็นคนที่ใจอ่อนเขาก็เลยเคยโดนคนอื่นเอาเปรียบหรือโดนคนอื่นทำร้ายจิตใจมาก่อนเพราะความใจดีของเขานี่แหละนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้หมดนะเวลาเขาช่วยเนี่ยเขาช่วยด้วยใจนะเขาอกเข้าใจคนอื่นนะเขาบอกว่าเป็นคนใจดีนะช่วยได้หมดเลยแก้ปัญหาคนอื่นได้หมดเลยยกเว้นเรื่องของตัวเองตกม้าตายลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย เรื่องส่วนตัวนะเรื่องงานไม่ได้มีปัญหานะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนน่าจะลักษณะเป็นคนแบบตรงๆอ่ะเพราะดูแล้วเขาดื้อเงียบอ่ะดูดื้อเงียบดูแบบ ดูแข็งๆนะดูแบบ ถ้าอยู่กับแฟนหรืออะไรถึงจะดูมีความอ่อนโยนบ้างถ้าฉากหน้าของเขาเหมือนแบบหัวโขนเขาอะก็อาจจะดูแบบ ดูนิ่งๆไหมดูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นซะมากกว่านะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่พูดจาผงผางเนาะเป็นคนพูดจาผงผางเป็นคนพูดจาแบบเสียงกังวานมีน้ำเสียงแบบมีอำนาจหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็นคนพูดจาเสียงดังก็ได้ ประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่คนคนนี้นะคะมีเงินเก็บนะไม่ได้ลำบากเรื่องเงินนะมีเงินเก็บมีเงินใช้ไม่ขาดมือหรอกคนคนนี้เป็นคนทำอะไรวางแผน5ปี10ปี20ปี อย่างนั้นเลยนะคนนี้ พอก่อนเนาะ ไปต่อดีกว่า <laughs> พูดเยอะและเหนื่อยนะคะ <laughs> มาดูกันนิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะมันนิ่งจริงๆอ่ะไอ้คนเนี้ย <laughs> ใช่ปะ นิ่งดีจริงๆเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ ควีนถือไม้ คิงถือดาบ The Fool แล้วก็อัศวินถือไม้ แล้วก็6เหรียญ เขาลังเลอะกับคุณอะเขาตัดสินใจอยู่ค่ะ ลังเลลังเลอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะเพราะว่าเขาลังเล เลยนิ่งไปแบบนี้ เขาเป็นคนไม่ยึดติดนะเราบอกไว้เลยโดยเฉพาะเรื่องความรักเพราะว่าเขาเคยบาดเจ็บสาหัสมาก่อน ถึงเขาจะรู้เขารู้สึกชอบคุณอยู่แหละแต่เป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้ยึดติดเป็นความรู้สึกที่กำลังรู้สึกลังเลลังเลอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะเอายังไงต่อลักษณะมันจะประมาณนั้นเลยนะคะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับคุณเนี่ยเหมือนเขาลังเลอ่ะเขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เขาก็เลยยังไม่ทำอะไรมันว่างเปล่าจริงๆอ่ะความรู้สึกของคนนี้ที่มีกับคุณตอนเนี้ยเพราะอะไรเพราะเขายังตัดสินใจไม่ได้เขาลังเลลังเลเขามีทางสองทางให้เลือกอ่ะเขาอาจจะโสดไม่สนิทก็ได้นะคนคนนี้เขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า เหมือนลักษณะแบบอาจจะมีคนคุยคนคบหรืออะไรประมาณนี้แต่ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะเราบอกไว้เลยนะมันยังไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นแบบมั่นคงหรือเป็นความรักที่มันแบบยึดติดหรือเป็นอะไรที่มันแบบความรู้สึกมันเข้มข้นอ่ะมันยังดูจืดจางอยู่เลยอ่ะคุณเพิ่ง ขอโทษจริงๆนะถ้าเป็นใครที่เป็นลักษณะแบบเพิ่งเจอกันอ่ะมันก็ไม่แปลกนะคะเพิ่งรู้จักกันมันก็ไม่แปลกที่ความรู้สึกมันยังดูเบาบางยังดูไม่ชัดเจนยังดูแบบ มันไม่ได้ถึงขนาดกับแบบความรู้สึกรักเนี้ยมันไม่ได้รักอ่ะมันไม่ใช่ความรู้สึกรักขอโทษจริงๆนะกองนี้มันขึ้นแบบนั้นจริงๆค่ะมันเป็นความรู้สึกลังเลมันเป็นความรู้สึกแบบ จะพัฒนาความสัมพันธ์ดีไหมจะไปต่อดีไหมหรือว่าจะพอแค่นี้นึกออกไหมความรู้สึกมันประมาณนั้นน่ะ ความรู้สึกมันแบบเขายังไม่ยึดติดกับคุณเลยอ่ะ ยังไม่ได้แบบคิดที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มันเป็นอะไรที่มันยั่งยืนหรืออะไรที่มันชัดเจนนะคะ คืออยากดูก่อนนะคะยังตัดสินใจก่อนกองนี้นี่ 50-50 เลยนะว่าเขาจะไปต่อกับคุณหรือเขาจะพอแค่นี้ถามว่าเขารู้สึกชอบคุณไหมก็รู้สึกชอบแต่มันไม่ได้มากมายถึงขั้นที่เขาจะสร้างความชัดเจนณตอนนี้นะคะขอโทษจริงๆถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลยหรือลักษณะแบบถ้าเป็นคนที่เพิ่งรู้จักกันเพิ่งจะได้คุยกันนะคะเพิ่งเจอกันมันก็ไม่แปลกที่ความรู้สึกมันจะเป็นแบบนี้นะคะแต่คนที่คบกันไปนานแล้วตอนนี้ 50-50 นะคะไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลยนะคะเพราะว่า เอาตรงนะคนอย่างคุณนะตัวเลือกก็เยอะเหมือนกันค่ะคุณไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นพลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ก็ไม่แน่นะคุณอาจจะไปเจอผู้ใหม่หรือหญิงใหม่ก็ได้เนาะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะคนคนนี้เขาลังเลค่ะเขายังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเขาถึงนิ่งไปแบบนี้เราถึงได้ถามคุณว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เพิ่งรู้จักกันเพิ่งคบกันเพิ่งคุยกันอะไม่ได้คบอะเขาเรียกว่าเพิ่งรู้จักกันหรืออาจจะลักษณะของคนที่แบบเขาไม่โสดหรือเปล่าเหมือนเขามีตัวหลักอยู่แล้วเหมือนมีทางสองทางให้เลือกอะไรประมาณนี้นะคะคุณดูไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเท่าที่เราดูพลังงานนะคะเขาก็ยังไม่ได้มาทำ อะไรมากมายเขาก็แค่รู้สึกแบบรู้สึกดีนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดกับ จะสร้างความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแค่นั้นเองกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะกับหัวข้อนิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ ไปดูพลังงานคุณก่อนนะคะ3ใบเด็กถือไม้10ถ้วย แล้วก็3เหรียญพลังงานของคุณนะคะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะพลังงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่คนเกิดวันที่10วันที่3วันที่1ได้นะคะพลังงานของคุณคุณเป็นคนที่มี passion กับเรื่องงานมากๆเลยเวลาพูดถึงเรื่องงานนี่เหมือนกลับไปเป็น14อีกครั้งเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งทำงานนี่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะกระตือรือร้นมากเรื่องงานนะคะ อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะไพ่บอกทำได้เลยนะคิดจะทำอะไรใหม่ๆคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ ลงมือทำได้เลยไม่ต้องรอเนาะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณมันจะมีสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างในชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่เวลารักใครนะเต็ม10เลยทีเดียวไม่มีหักนะคะรักครอบครัวมากๆเลยครอบครัวนี่มาที่1เลยทีเดียวนะคะเป็นคนมีความอบอุ่นเนาะกับครอบครัวนี่ เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆเลยกับครอบครัวนะคะ รักมากๆเลยเนาะที่หนึ่งในใจเลยทีเดียวนะครอบครัว อาจจะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณก็ได้ลักษณะแบบคนในบ้านคุณนั่นแหละนะคะวาจาเป็นทรัพย์นะกองนี้นะมีวาทศิลป์ในการพูด เป็นคนที่พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเราบอกแบบนี้คุณทำงานอะไรเกี่ยวกับการใช้คำพูดการใช้วาจาการติดต่อสื่อสารเนี่ยประสบความสำเร็จจะประสบความสำเร็จมากๆเลยโดยเฉพาะนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นการค้าขายก็ได้นะคะ จะประสบความสำเร็จเนาะ ชีวิตของคุณยังไม่มีอะไรให้ต้องห่วงค่ะสุขสบายดีนะคะสุขสบายดีไม่มีเคราะห์ไม่มีอะไรสักอย่างเลยชีวิตมีความสุขดีช่วงนี้นะกินดีอยู่ดีนั่นแหละ ยังไม่มีอะไรให้ต้องกังวลนะคะ งานก็ดีเงินก็ดีนะ มาดูกันนิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่คนคนนั้นเขาเป็นใคร High Priestess 7ถ้วย เด็กถือเหรียญ The Death 6ไม้ เขาเป็นใคร คนคนนี้นะ เมื่อก่อนจะต้องเอาตัวเองเข้าเคยเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้า ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแหละไอ้คนคนนี้นะคะแต่ตอนนี้เหมือนจะจบแล้วนะ ไม่ได้มีอะไรแล้วแหละ เมื่อก่อนนะคะ กำลังจะจบแล้วนะคะมันขึ้นไพ่ปัจจุบันเนาะ ไพ่ปัจจุบันมันเหมือนลักษณะแบบเขากำลังจะทำอะไรสักอย่าง เหมือน ชีวิตมันเคยแบบ เคยทำผิดศีลข้อ3อ่ะมาก่อนอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าแล้วนะ เท่าที่เราดูนะคนคนนี้นะคะเป็นคนอารมณ์แปรปรวนง่ายเนาะเป็นคนแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเอาแต่ใจตัวเองนะเอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะกลัวอะไรใครเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเป็นคนแบบต้องระวังหน่อยคนคนนี้เป็นคนเล่ห์เหลี่ยมจัดนะเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนะคะทำอะไรก็มีเล่ห์มีเหลี่ยมตลอดเลยคนคนนี้ความลับเยอะนะคะไม่ค่อยเปิดเผยความลับให้ใครรู้ จะเก็บไว้ยันตายเลยละมั้งประมาณนั้นแหละ เนาะเป็นคนที่แบบ ความลับเขาเยอะนะเล่ห์เหลี่ยมก็เยอะต้องระวังนิดนึงไอ้คนคนนี้นะคะทำอะไรก็แบบ ปกปิดไปหมดทำอะไรไม่ชัดเจนลับๆล่อๆก็ได้นะลักษณะประมาณนั้นนะคะคุณน่าจะไม่ค่อยรู้ความหลังของเขาสักเท่าไหร่เพราะเขาไม่อยากพูดถึงนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่นั้นเองนะประวัติเขาเนาะภูมิหลังของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจ ก็ไม่แปลกใจหรอกที่เขาอยากจะปิดไว้เพราะเขาอาจจะไม่อยากปิดก็ได้บางครั้งเขาอาจจะลักษณะแบบไม่อยากพูดถึงอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากไปนึกถึงแล้วซะมากกว่าช่างมันเถอะเนาะเราคบกับเขาปัจจุบันนะไม่ได้คบกับอดีตของเขา คนนี้นะคะเป็นคนบริหารเสน่ห์เก่งนะคะเป็นคนหน้าตาดีนะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอ่อยเก่งอ่ะ เมกะโปรเจกต์ในหัวนะเยอะแยะมากมายนะคะแต่ไม่ค่อยลงมือทำเลยคนนี้นะมีแต่เมกะโปรเจกต์นะคะคิดอย่างเดียวไม่ค่อยลงมือทำนะคนคนนี้ เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่นิสัยเด็กหรือไม่อย่างนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้แต่คนคนนี้เขารักครอบครัวเขามากเลยนะคนที่เลี้ยงเขามาคนที่มีบุญคุณกับเขาเป็นคนกตัญญูค่ะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เวลาใครมีบุญคุณกับเขานี่ต้องทดแทนอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วก็จะต้องมีของแลกเปลี่ยนตลอดเลยนะไม่มีการกุศลนะคนคนนี้ต้องบอกไว้เลย เวลาจะทำอะไรโดยเฉพาะแบบเวลาที่แบบสมัยก่อนนะดีไม่ดีคุณพ่อคุณแม่นะคะให้ไปซื้ออะไรให้หน่อยนะก็จะต้องมีรางวัลให้นึกออกไหมอาจจะเป็น ลูกอมอาจจะเป็นขนมอาจจะเป็นอะไรสักชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ต้องมีแบบสิ่งตอบแทนนะอะไรประมาณนั้นนะคะคนคนนี้นะเขาเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ไปสักหน่อยนึงนะคะแต่เมื่อก่อนนะน่าจะเคยแบบไปเป็นน้อยเขาหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็แบบเหมือนน่าจะคิดที่จะจบแต่จะทำได้หรือเปล่า มันจะทำได้จริงๆหรือเปล่าแค่นั้นเองนะเพราะว่าพลังงานของเขาเขาเป็นคนเจ้าชู้อะคนเนี้ย บริหารเสน่ห์ก็เก่งเจ้าชู้อีกต่างหากนะคะแต่อดีตไม่ค่อยดี อดีตไม่ค่อยดีคนคนนี้ มาดูกันนะคะว่านิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ เยมเพอร์ 7 เหรียญ ควีนถือเหรียญ10 ถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ โอ้พลังงานขึ้นมาดีอยู่นะ คิดอะไรกับคุณอยู่ เขารักคุณนะเนี่ย คิดจะไปถึงคำว่าครอบครัวเลยอะ เขาตัดคุณไม่ได้หรอกเขารู้สึกผูกพันกับคุณมาก่อนเขารู้สึกแปลกๆเขารู้สึกแบบเจอหน้าปุ๊บถูกใจปั๊บ เขารู้สึกแบบ มันรู้สึกว่าต้องเป็นคุณแน่ๆเลยนะที่สวรรค์สรรสร้างให้เขาให้คุณกับเขามาเจอกันที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะชักนำให้คุณกับเขามาเจอกัน มันเป็นรักแรกพบเลยนะเจอปุ๊บถูกใจปั๊บเจอปุ๊บรักปั๊บเลยทีเดียวนะคะเป็นคนในฝันนะเป็นคนในฝันคิดอยากจะมั่นคงคิดอยากจะมีอนาคตร่วมกับคุณคิดอยากจะมีครอบครัวร่วมกับคุณเลยทีเดียวนะคะคนคนนี้เนาะ เขารักคุณมากๆเลยกองนี้มันเป็นรักที่แบบ รักมากๆรักที่จะไปถึงครอบครัวได้นะมีแต่ความ เขาคิดจะมั่นคงแล้วแหละคิดจะชัดเจนในความสัมพันธ์ เขานิ่งหรอคนนี้ ถึงเขาไม่พูดนะแต่เขาลงมือทำนะไอ้คนคนนี้ เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบหลอกแหละนะ อดีตเขาอาจจะไม่ดีคุณลองให้โอกาสเขาดูก็ได้ค่ะเพราะว่า ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะมันดีมากๆเลยนะคะมันเป็นความจริงจังและก็จริงใจอ่ะ มีเป็นคุณน่ะอยากได้อะไรนะมีแค่เดือนกับดาวที่เขาหาให้คุณไม่ได้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบโรแมนติกไม่ใช่คนที่มุ้งมิ้งนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่อยากจะทำให้ชีวิตของคุณทุกๆวันเป็นความสุข อยากให้คุณมีความสุขในทุกๆวันอยากให้คุณมีทุกอย่างอยากให้คุณแบบชีวิตสุขสบายอยากให้คุณมีความสุขอะ แค่เห็นคุณมีความสุขนะคะ เขาก็รู้สึกมีความสุขมากๆความสุขของคุณก็คือความสุขของเขาเลยทีเดียวกองเนี้ย ถึงจะนิ่งนะคะแต่รักจริงนะกองเนี้ยเพราะว่าเขาไม่พูดโม้โอ้อวด คนนี้เป็นคนแบบเน้นปฏิบัตินะไม่เน้นพูด ก็อยู่ที่คุณนะคะไม่เอาหรอ ไม่เอานี่เราขอนะเนี่ย <laughs> อดีตก็ช่างมันเถอะค่ะมันผ่านไปแล้วนะคะ อย่าไปขุดคุยเลยเพราะเขาไม่อยากพูดถึง เนาะ มองถึงแบบอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วมองถึงอนาคตดีกว่านะคะไม่เคยมีใครที่แบบไม่ผิดพลาดมาก่อนหรอก ทุกคนนะคะเคยผิดพลาดมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ถ้าเขาคิดจะเคลียร์ตัวเองนะคะคิดที่จะเป็นคนใหม่ เขาก็สมควรน่าจะได้โอกาส แต่อยู่ที่คุณนะคะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะนิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อน3ใบ ใบแรก9ถ้วยใบที่2 10ไม้ ใบที่3 1ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณมีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณเกิดวันที่9วันที่10วันที่1ได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่เป็นคนสมถะนะเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตยังไงเมื่อก่อนใช้ชีวิตยังไงทุกวันนี้ก็ยังใช้เหมือนเดิมอยู่นะคะไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะมีเงินมากมายสักแค่ไหนนะคะแต่คุณก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนาะไม่ฟู่ฟ้าไม่หวือหวาประมาณนั้นนะคะไม่ฟุ่มเฟือยนั่นแหละ คุณเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะเป็นคนที่ดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะเป็นคนที่อะไรอีกเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนดูดีหรือหน้าตาดีนี่แหละคนเข้าหาคุณเยอะมากๆเลยนะคะจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเหมือนกันนะเนี่ยจะเจออะไรที่ถูกใจนะคะจะเจออะไรที่ถูกใจจะเจออะไรที่ต้องตาต้องใจในอนาคตอันใกล้นี้นะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนบ้างานนะคะเป็นคนเอาการเอางานเนาะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่งานหนักงานเบานะได้หมดนะถ้าหากว่าแบบ มันเป็นเงินเป็นทองนะคะ เป็นคนรักครอบครัวมากๆเลยแบกรับทุกอย่างไว้กับตัวเองได้เพื่อคำว่าครอบครัวไม่มีบ่นสักคำนะคะพลังงานของคุณช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรต้องระวังนะชีวิตก็กินดีอยู่ดีนะคะก็ระวังความกินดีอยู่ดีของคุณด้วยนะคะมันจะทำให้น้ำหนักขึ้นแล้วมันจะลดยาก มันขึ้นแล้วมันจะลงยากนะจะจ้ำม่ำนะช่วงนี้ระวังให้ดีนะคะระวังเรื่องการกินด้วยเนาะ เจริญอาหารนะช่วงนี้นะคะ มาดูกันนิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่คนคนนั้นเขาเป็นใคร10 ดาบ The Star 1 เหรียญ The Empress อัศวินถือเหรียญนะคะโอ้คนนี้เป็นคนเก่าๆเป็นคนเก่าๆนะคะเป็นคนที่ หน้าตาดีนะคะเป็นคนดูดีเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่อะไรอีก เป็นคนในฝันของใครหลายๆคนนะคะเข้าใจดีคนคนนี้พูดจาโผงผางนะคะพูดจาแบบน้ำเสียงเขาดูกังวานหรือมีอำนาจประมาณนั้นนะคะหรืออาจจะพูดเสียงดังก็ได้ <laughs> รู้จักคนเยอะคนคนนี้รู้จักคนทุกระดับเลยทีเดียวนะคะสังคมเขาค่อนข้างจะกว้างขวางหรืออาจจะทำงานกับคนหมู่มากก็ได้นะคะเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ทำอะไรวางแผน5ปี10ปี20ปีนะคะเป็นคนโดดเด่นมากๆเลยคนนี้นี่หน้าตาดีมากๆเลยไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเหลียวหลังมองเขานะไอ้คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อะไรเป็นคนใจดีคนคนนี้ใจดีนะคะเป็นคนชอบช่วยเหลือเป็นคนที่แบบชอบทำบุญด้วยนะทำบุญด้วยเงินด้วยคนคนนี้ <laughs> ทำบุญด้วยเงินหรืออาจจะชอบบริจาคโลงศพก็ได้หรืออะไรสักอย่างชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบชีวิตของคนคนนี้กว่าจะมีทุกวันนี้นะคะกว่าเขาจะมีความมั่นคงในชีวิตบาดเจ็บสาหัสกับทุกๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะทั้งโดนทรยศหักหลังจากคนที่ไว้ใจนะคะทุกอย่างเลยในชีวิตกว่าจะมีวันนี้นะคะ ไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวเนาะ น่าสงสารเหมือนกันนะอดีตไม่ดีคนคนนี้อดีตไม่ค่อยดีนะคะคือเขาเจอไม่ใช่ว่าเขาทำตัวไม่ดีเขาแค่โดนกระทำมาก่อนเป็นผู้ถูกกระทำมาก่อน ทุกวันนี้นะคะ เหมือนเขาก็จะเป็นคนที่แบบฟังหูไว้หูแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่าประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีสอนให้เขาเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้น ประมาณนั้น มาดูกันนะคะว่านิ่งๆแบบนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ The Lover Hierophant 2 เหรียญ 5 เหรียญ คิงถือไม้ พลังงานนะคะ พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของโทษค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่เขานิ่งๆไปแบบเนี้ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่เขารักคุณนะเนี่ย เขารักคุณค่ะ ความรู้สึกของเขามันจริงนะคะ แต่ว่าเขากำลังลังเลอยู่การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว มีทางสองทางให้เลือกนะคะ เขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า กับคุณยังไม่ได้ปล่อยมือนะคะ ก็ยังอยากไปต่ออยู่ แต่รู้สึกเครียดจังเลย มันเป็นรักซ้อนหรือเปล่า ระหว่างคุณกับเขาอะมันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะนะคะ ที่ไม่โสดหรือเปล่านะคะ วางแผนไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ลงมือทำขอไปตัดสินใจก่อนนะคะ ขอไปตัดสินใจก่อน ขอไปคิดก่อนว่าจะเอายังไงต่อนะคะ เพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันจะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว ยังมีความรู้สึกดียังรักอยู่ค่ะ ยังรักและพิศวาสอยู่นะคะ ยังหลงเสน่ห์คุณอยู่เนาะ แต่แค่เขาต้องไปตัดสินใจนะคะ เครียดมากๆเลยกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ เขาลังเลลังเลอะนะ อาจจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่โสด ถ้าคุณไม่โสดนี่ก็คือเขาก็ไม่ทำอะไรอะมันก็จะเก็บไว้อยู่อย่างนั้นอะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดมันก็จะนิ่งแบบนี้แหละค่ะ มันไปต่อไม่ได้ <laughs> มันจะไปต่อยังไงล่ะคะ ก็ในเมื่อแบบมันก็จะอยู่แบบนี้แหละ มันก็จะนิ่งๆแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าความรู้สึกรักไม่มี มันรักเลยแหละ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดนะกองนี้นะคะ ทำไมนิ่งไป <laughs> ก็มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดด้วยนะกองเนี้ย เท่าที่ดูอะเพราะเขาต้องตัดสินใจอะการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้ มีโอกาสที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดสูงมากๆเลยไปดูก่อนนะคะ แต่ก็ยังรักอยู่ค่ะ ยังอยากจะไปต่ออยู่ แต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้นะคะ ไม่รู้จะไปต่อยังไง ก็เลยนิ่งไปก่อน ก็เลยนิ่งไปก่อนขอไปตัดสินใจก่อนนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อ กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ